นี่เป็นภาพของชาวบ้านหลายรายกำลังหว่านแหหาปลาที่บริเวณทางน้ำล้นหรือสปริงเวย์อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งขณะนี้น้ำได้ไหลล้นสปริงเวย์แล้ว เนื่องจากมีปริมาณน้ำที่เต็มความจุของอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน ชาวบ้านหลายคนจึงถือโอกาสนำแหมาหาหว่านจับปลาในบริเวณจุดดังกล่าว เนื่องจากจะมีปลาหลากหลายที่ไหลมากับน้ำเพื่อที่จะนำไปประกอบอาหารรับประทานลดรายจ่ายในครอบครัว โดยชาวบ้านโนนหัวฝายตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคาม ที่มาหว่านแหหาปลาได้บอกว่า เป็นประจำหากมีน้ำเต็มความจุของอ่างเก็บน้ำและก็มีน้ำล้นผ่านทางสปริงเวย์ของอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน ก็จะมีปลาจำนวนมากไหลตามมาด้วย ตนจึงถือโอกาสออกมาหว่านแหหาจับปลา ซึ่งปลาที่ได้ในวันนี้ยังไม่มากนักเนื่องจากเพิ่งมา ซึ่งก็จะมีทั้งปลาตะเพียนปลาขาวปลาสลิดปลาหย่อน ซึ่งปลาที่หาจับมาได้นี้ตนก็จะนำไปทำเป็นอาหารรับประทานในครอบครัวเพื่อลดรายจ่ายของครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ต้มนึงละ
พอโลวะ
บ่ถึง
โอเคปลายังครับปลายังเนี่ย
ปลาสลิดปลาขาวปลาย่อนปลานาง
มันคือหลายอย่างเนี่ยมีปลาย้อนกับมี
นี่
ปลาสลิดกับมีปลาขาวกับมี
นี่ แนวปลา
แนวปลาหลายปลาอ๋อครับเอาไปเฮ็ดหยังครับไปเฮ็ดกินแรงดิ
ต้มกินแรง
ต้มกินแรงเนาะคือสิว่าได้ขายดอกเนาะ
ต้มสุ่มใส่ใบม่วง
ว่าได้ต้มส้มเนาะอ๋อครับครับครับเอาพี่น้องบ้านไหนนี่พี่น้องบ้านไหนเนี่ย
บ้านหัวฝายนี่ละ
บ้านโน้นหัวไฟเนี่ยใกล้ๆตัวเนี่ยครับครับ
เจ้าทิน
เจ้าทินเจ้าทิน
เจ้าทิน